เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูโด่งจะนำเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกหนึ่งเหรียญนะครับเข้ามาให้ชมแล้วก็จะมาชี้จุดนะครับเพราะว่าบางเหรียญ ลักษณะแบบนี้นะครับมูลค่าสูงถึง สามพัน บาทเลยก็ไล่ตั้งแต่หลักร้อยบาทจนถึง สามพัน บาทเลยนะครับยังไงก็ลองลองดูนะครับเพื่อ มีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่ทราบกันนะครับ เหรียญนี้ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเหรียญนี้ที่ครูโด่งจะนำมาเสนอนำมาแบ่งปันความรู้ก็คือเหรียญ ห้าสิบสตังค์นะครับของในหลวงรัชกาล ที่เก้าเหรียญห้าสิบสตังค์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับวันนี้จะนำเหรียญ Error Coin อีกหนึ่งแบบมาให้ชมกันนะครับเหรียญเหรียญลักษณะนี้เป็นเหรียญ Error Coin ของแท้นะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดู จะเห็นว่าเหรียญแบบนี้จะมีขอบมนอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับนี่หลายคนอาจจะมองเฮ้ยครูโด่งขอบมนแบบนี้นี่ใช้ค้อนทุบก็ได้หรือว่าใช้อะไรที่เป็นโค้งๆตีลงไปก็ได้ ก็มีโอกาสเป็นนะครับแต่เหรียญแบบนี้มีลักษณะแบบนี้ราคาสูงหลักร้อยจนถึงสูงสุดที่ครูโด่งเห็นนะครับเกือบ สามพัน บาทเลยมาลองดู นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้ามาลองดูด้านหลังมาดูด้านหลังของเหรียญเห็นไหม นี่ครับผม ไหมนี่นี่คือเหรียญ ตกบล็อกอีกหนึ่งแบบหนึ่งอย่างนะครับเหรียญตกบล็อกเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมแบบนี้ราคาสูงนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ที่ครูโด่งได้มาครูโด่งก็ได้มาสามร้อย สามร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ได้มา ก็โอเคอยู่นะครับนี่ก็ราคาไม่สูงมากแต่ว่าการปิ้นเนื้อออกมาก็ไม่ใช่เยอะนะครับก็ถือว่ามาไม่เยอะออกมามีหน่อยเดียวนี่ครับผมลักษณะนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อปิ้นอีกทีนึงนะครับหรือว่าเหรียญตกบล็อกปั๊มไม่ตรง center เดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับขยับ ดูเหรียญปกติเดี๋ยวครูโด่งให้ดูเหรียญปกติ นี่ครับผมเหรียญปกติปั๊มออกมาตรง center แบบนี้ก็จะสวยนะครับแต่ถ้าออกมาแบบนี้ถือว่า มีราคานะครับแบบนี้ก็จะเป็นเหรียญ error coin อีกหนึ่งอย่าง นี่ครับผมอันนี้ด้านหลังนะเห็นไหมครับผมมาดูด้านหน้ามาดูด้านหน้า ของเหรียญ นะครับมาดูด้านหน้าของเหรียญ มาดูขอบเหรียญนะครับนี่นี่ครับอันนี้ขอบก็เป็นเฟืองปกตินะครับแต่ว่าจะเริ่มมีการ ปิ้นออกมานะครับแบบนี้ปิ้นออกมาเห็นไหมนี่นี่ครับผม นี่ครับผม เหรียญแบบนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เล็กๆแบบเนี้ย ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับหลักร้อยสามร้อยห้าร้อยก็แล้วแต่สภาพแต่ถ้าเกิดเป็นครึ่งเหรียญเลยครูโด่งเห็นครึ่งเหรียญมีนะครับมีการนำมาโชว์กันครึ่งเหรียญเนี่ย ราคาหลักพันนะครับพันถึงสามพันได้นะครับที่ครูโด่งมองนะครับถ้าเกิดครึ่งออกมาเยอะๆแบบนี้ก็ราคาสูงแน่นอนเลยแบบนี้นะครับผมเนี่ยแบบเนี้ยถ้าเกิดใครมีเหรียญเก็บเอาไว้เยอะๆลองนำมาส่องดูอ่ะ ถ้าเกิดจับเหรียญดูนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้มีราคา ติดต่อขายที่ไหนไม่ได้ก็ทักทายครูโด่งมานะครับถ้าเกิดราคาไม่สูงมากเกินไป หรือว่าเหรียญราคาสูงแต่เหรียญสวยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดเหรียญ เล็กๆแบบนี้แล้วก็หลักพันก็ยังไม่ถึงนะอยากให้ทำความเข้าใจกันนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาลองลองดูอีกหนหนึ่งเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมเห็นไหม นำของจริงมาให้ชมนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.